พบกันอย่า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 บ่ต้องโชว์บ่ต้องโชว์
อันนี้เราก็รับผิดเบอร์ซีนี่
นี่เอาตัวนั้นมันก็สีขนหมูชมพู ซื้อกันครับกินน้ำเองนะครับทุกคนครับนี่
คนเฮา คนเฮา
ทุนเราผลิต
มันดีมีหมองมือ ร่องน้อยร่องควายไม่เดียว
อ๋อ สมเชื่อเอง
ผสมเชื่อเอง
ทำคลอดเอง
ตอนทำเองเดี๋ยวมื้อนี้คือตอนทำ
ตอนหำ โอ้ตอนหำนี่ อะไร ไม่เอาหรอก ไปใส่
เก็บทาน
ไปทุกคนครับสวัสดีครับนิยมชมทุ่ง วันนี้จะออกไปทุ่งนากับทุกคนนี่ นี่ โอ้นี่สวนสวนนิยมชมทุ่งนี่งัวนอนเต็มอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยมาดูกับหมู ตอนนี้จะ เดินทางไปหาลูกน้องครับทุกคนครับ ลูกน้องออกมาอยู่ทุ่งนา เราเปิดเลี้ยงหมูอยู่ทุ่งนาโอ้ยสระน้ำสระบัวแดงด้วยนี่นี่ อืมอาจจะเรือมาล่อง ออก ชม ทุ่งนา เขา ออกมาสีนี้ออกสีขาว ทางเขาทางไหนล่ะ อยู่ตรงนี้มั้งนี่ ไปเที่ยวเยี่ยม ฟาร์มหมูเสี่ยโก้ กับครูกุ๊ก บรรยากาศจะเป็นแบบไหนครับทุกคนครับ กลับมาบ้านทำหลายกิจกรรมโอ้ยเข่ามันขี้ไล่ไอ้เจนี่ เอาหัวงอกหัวขาวหมดแล้ว โอ้ ต้นข้อตัวบ่มีลูกว่ะเบิดแล้วนี่ ต้นตะข้อ นี่คือบรรยากาศ ของทุ่งนา นิยมชมทุ่งพาชมบรรยากาศของทุ่งนาครับทุกคนวันนี้ครับ เขาทางไหนเนาะมันเขานี่บ่นี่ ปิดหัวไว้ยังสิล่ะ นี่ทางเขา จอด โอ้ยหน่อไม้ หน่อไม้เชียงไทย หรือหน่อไม้เลี้ยง ไหนล่ะอยู่บ้านบ่น้อนี่เดี๋ยวโก้นี่ ก็เห็นแต่ ครับ คือผมมีคนอยู่เนาะ ใช่ล่ะ โอ้ยไปใส่เบอร์มีคนอยู่บ่ อ๋อ มีคนอยู่บ้าน นี่มาถึงสถานที่แล้วทุกคนครับ เอา เจ้าของที่ไม่อยู่ โก้ แม่ไม่ใช่ละ เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวโทรตามเจ้าของที่ก่อนหรืออยู่ไหน ฟาร์มหมูอยู่ไหนข้างหลัง เดี๋ยวโทรถามเจ้าของก่อนไปต่อครับ เขาบอกอยู่คอกหมู น่าจะอยู่ทางนี้นะ คอกหมูมาอยู่อีกที่หนึ่งหรือเปล่า ล่องล่องนี้เคยเลี้ยงปลาดุก นี่ว่าคอกหมูทางนี้บ่นี่ แม่นบ่ล่ะ โอ้สระน้ำ โอ้มาอยู่ตรงนี้ก็บ่บอกกันโอ้ยเราก็ไปหาอยู่นู่น มีสระน้ำด้วยโอ้บรรยากาศครับยอดครับ สวนฟาร์มหมูเสี่ยโก้ครูกุ๊ก สวนกล้วยเรียบร้อย ว้ยมีลูกน้องเฝ้าพร้อมกัดบ่ล่ะ โอ้นึกว่าอยู่จุดนู้น มันบ่เห็นผายฉันดอก
พี่เดียวยุดคอกหมูพี่เดียว
ง่ายไหมพี่ โอ้ยมาถึงที่แล้วครับนี่ นี่มาถึงฟาร์มหมูเสี่ยโก้
ฟาร์มหมูเสียโก
สวัสดีครับ เอออังสิแม่อู้ กูก็เอานั่นอยู่ในนั่นมา มีจักตัวหมู
โอ้หลายใช่
พอพันแม่พันจักตัวอันนี้อันนี้พอบ่นี่
ห้า อันนี้แม่
แม่พันโอ้ตัวใหญ่ พอพันแม่พันจักตัว
แม่พันหา
แม่พันห้าตัวผู้
โอ้มี
เอาเฮ็ดได้ท่าน
น้ำเชื่อผสมน้ำเชื่ออย่างเดียว
ผสมน้ำเชื่ออ๋อผสมเอง
อันนี้แม่รักนี่นะแม่รักอ่ะ
นี่แม่รักป้าลูก
แม่แรกแรกเลยตั้ง เนี่ยตั้งตั้งฟาร์มตัวนี้ ที่ศาลา
เขาผสมเชื่อเอง
แม่เฮ็ดเอง
แล้วก็ฉีด
ฉีดแล้วเอง เฮ็ดเองเบิดทีเนี้ย
เอาน้ำเชื่อมาจากไสซื้อหรือจังได
ซื้อมา ซื้อมาแต่น้ำมันนั่น
ผมปศุสัตว์ฟาร์มใหญ่อีกทีหนึ่ง
ฟาร์มของเป็นฟาร์ม
ฟาร์มหมูแล้วก็น้ำเชื้อมาฉีดผสมเอง โอ้นี่ครับ
น้ำที่ได้แยกคุณเลยข้อน้อยมูนี่
ผลผลิตนี่ครับนี่โอ้โห
คุณแม่พันธุ์นี่กันแต่เราเห็ดข้ออยู่
นี่ลูกจักโตนี่ทั้งหมดนี่
นี่ค่ะ
เขาที่ขายได้ประมาณอายุเท่าไหร่คือแล้วแต่คนซื้อหรือ
สี่เดือน
สี่เดือนไปขายเองหรือมีคนมารับซื้อ
รับจับเลยเข้าบริษัท
อ๋อส่งบริษัทเลี้ยงหมูส่งบริษัทโอ้นี่กิน
บริษัทหมู
คนเฮา
น้ำเองครับทุกคนครับนี่
คนเฮา
เขาบริษัท
ทุนเราผลิต
มันดีมีหมองมือหัวเยอะหมองนี่อะเนาะ
นะ
มือขายมือได้เงินไง
เขาก็เอาหอดซ้ำเลย
อ๋อผมมารับจับเอง จักเดือนนะจับอ่ะ
ที่จะ
สี่เดือนมันจะประมาณตัวหนึ่งประมาณเฉลี่ยจากกิโลคือ
ร้อย
ร้อยโล
พวก
นี่ก็แม่พันธุ์ นี่ก็แม่พันธุ์
แม่พันธุ์นี่นั่นกำลังขึ้น
อู้นี่นอนสบาย
เบิ่ง ที่มันนี่บ่ได้แดงชมพูพิงกี้เลยนี่
นะ
เนี่ยไรทับเลยนี่
แดงชมพู่นี่ครับนี่
แม่ทับแล้ว
สีชมพูเลยครับนี่ครับเขาฉีดยาผสมคือง่วนี่มันบ่ ไม่จังไหน
แทงเข้าไปเลยแทง
อ๋อ
ทอดทอดทอด ทอดน้อยบางควายไม่เดียว
อ๋อ ปึ๊บ ต้นทุนเขาประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยต่อรอบต่อรอบเนี่ย
ตัวนึง
เนี่ย
ต้นทุนตัวตัวใส่
แต่ละต้นทุนแต่ละโตประมาณห้าพัน
ห้าพันคือต้นทุนผลิต
จ้ะ
ขายก็ตัวนึงก็ตก
ตอนนี้มัน
ตอนขาย
ตอนนี้ราคามันอยู่เจ็ดสิบแปดบาท
เจ็ดสิบแปดบาทต่อโล
จะที่ได้ เจ็ดพันกว่าบาท
ร้อย ร้อยกว่าโล
จ้ะ
ตัวนึงก็เจ็ดพันกว่าบาทก็ตีกำไรประมาณสองพันกว่าบาทเนาะ
แม่น
ต้นทุนผลิตห้าพัน ขายเฉลี่ยอยู่เจ็ดสิบห้า มันก็ขึ้นลงบอกไม่จังไหนแล้วแต่
จ้าแม่นหมูมันขึ้นลงแล้วแต่ช่วงนี้มันเข้าพรรษาหมูมันราคาลงทุกปี
อืมนี่ครับนี่ เกษตรกรตัวจริงครับ ครูกุ๊กนี่ครับ หลังจากวันหยุด เสาร์อาทิตย์ดูแลหมู
จ้ะอันนี้ก็ทำคลอดเอง
วันปกติก็ อยู่สอนนักเรียนที่โรงเรียน ผสมเชื้อเอง
ผสมเชื้อเอง
ทำคลอดเอง
ตอนหำเองเดี๋ยวมื้อนี้สิตอนหำ
ตอนหำ โบตอนหำนี่ ต้องกรีดเองเฮ็ดเองทุกอย่าง
ไม่ได้ขอถามพ่อเองไม่ได้ฉีดยา
เอง ฉีดยาตอนหำ
กรีดยาแล้วก็ ตอนหำหมูครับทุกคนครับ อาจตอนท้ายอาจจะบ่เห็นนะครับเพราะมันติด โดน แบน ประมาณนี้หลักการเลี้ยง
อันนี้คลอด
อาหารเขาจังไดเขา
คลอดสิบเก้าตัวนี่
เก้าคลอดมาเก้าตัว
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้ รอดทุกตัวบ่
พอมารอดมือนี่ยมบริ อัน มาขา แม่หลังมันทับ
แม่มันมาทับ
อ๋อ
ให้ขาขวางแม่แม่มันเมื่อยตีไม่ได้แม่
อ๋อ
แม่มันหลายปีแล้วเนี่ย
อ๋อแม่
มันเมื่อยออกลูกหลายมันตีไม่ได้
หลายปีแล้ว มันรอดทุกตัววะเนี่ยคือต้องรอรุ่นไปก่อน
รอดนี่พารอดแล้ว
อาจจะมีตัวทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กกับทุกคนนี่ตัวเล็กตัวใหญ่
มุ้ยพันเราไปแล้วมุ้ย
ตัวใหญ่
ถ้าประมาณนี้ถือว่ารอดแล้วมันบ่
รอดแล้ว
กินนมเองได้ อาจจะบ่เท่ากันนะครับนี่ สองตัวนี้ก็ใหญ่บางตัวก็น้อยนี่ครับนี่
มันกินนมบ่ทัน
อืมเดี๋ยวตัวไหนแย่งเก่งก็ได้กิน
เอาขนมมาส่งเสียป้าไปนะ
นี่ครับนี่ ทำเก็บขี้หมูทำความสะอาด อาหารนี่เขาจังไดเขาเอาอาหารเขามาเลยหรือเขาผสมของเขาน้ำแน่หรือจังได
อาหารเขาหมดเลย
อาหารเขาทางฟาร์มเขา
เอาซื้อมา
ทั้งบริษัท
ซื้อมาทางบริษัท อาหารเขาเท่านั้น
จ้ะ
เขาผลิตอาหารเองบ่ได้บอกเฮ้ยแล้วเขาบ่มันสิบ่ผ่านเนื้อเขา
บ่
บัว
ต้องเอาอาหาร
เอาเนื้อ
ต้องอาหารเขาเนื้อจะไม่ได้ตาม
น้ำเขา
อืมขอตัวมาเนาะ เนื้อจะไม่ได้ตาม เกรดของเขาจะไม่ผ่าน แต่ละงวดมันประมาณนี้ก็บ่คือมีบางช่วงหลายบางช่วงน้อย
พอแล้วเตีย
แล้วแต่
อืม
บางช่วงก็หลายตัวบางช่วงก็น้อย
ผู้ลงทุนของแม่เหมือนกันล่ะ
อยู่ที่สุขภาพร่างกายของแม่ สมบูรณ์ก็ให้ลูกได้เยอะ กินอาหารเยอะสมบูรณ์
นี่แหละแม่เรียกเรียกเลยเจงแกเลี้ยงหมูมา
มันจะปวดระวังมันย่ำไหนแล้วบ้าเนี่ย
ครับ คำคุณครับ
มันเลี้ยงไว้ตลอด
พอปวดก็คืออีองแกว่า ห้ามเฮ็ดอย่างมันถ้ามันนี่คือเฮ็ดหุ่นไว้ให้ว่าโดยแกบอก
อืม อืมแมนอยู่แมนอยู่
แม่เฮ็ดหุ่นไว้ให้
เออ
ลูกพระ แกไปเลย
ให้รู้ให้รู้ว่าแม่ยังอยู่ เนาะ
เออ
คำคูณคำคูณนี่ครับตัวแรกตั้งแต่ตั้งฟาร์มมา สี่เดือนจับขายทีหนึ่ง ราคาขึ้นลงตามราคาหมู ตอนนี้ที่เจ็ดสิบห้าบาทต้นทุนอยู่ที่ห้าพันขายก็ได้เจ็ดพันห้า ประมาณนี้เฉลี่ยครับมีน้ำให้อาบเรียบร้อย นี่มากินเองครับทุกคนครับ หมูสีชมพู คุณ สะอาดกินกะบ่ถือว่าเหม็น เอาใส่อย่างแน่บ่กินมันขี่มันคือบ่เหม็นบ่หยังปานใด
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดตลอด
ใส่อีเอ็มใส่น้ำน้ำ
ใส่น้ำบีเอ็มเข้าไป
คือเอาเขารักษานี่ล่ะ
อ๋อ กิน
ใส่น้ำละสอง
สิบ่มีครับพ่อได้รับรู้ว่ากินหมูนิดหน่อยครับทุกคนเอาไม่ยังกันเนาะทางปุ่น นี่ครับอยู่ที่คอกสะอาด ดูการดูแล ขี่หมูกินก็สิบ่มี ให้ได้ รับรู้แค่เรารู้ว่าตรงนี้ฟาร์มหมูมีนิดหน่อยครับทุกคนครับ อืม
อันนี้ตุลาก็ได้ขายแล้ว
งานบ่
ตอนนี้ก็แล้ว
รุ่นนี้เดือนตุลาว่าจับได้
จ้าแม่น
นี่ให้อาหาร กินอย่างเดียวพักผ่อน บริษัทเขามารับเอาถึงที่
รับถึงที่เลย
โอ้โหเขาจับเอง
เขาถูกจับเองไปสั่งญี่ปุ่น
อ๋อ พอน้ำหนักแต่ละตัวมันบ่เท่ากันอยู่แล้ว
บริษัท ก็เท่ากัน
ก็ร่วมเลยเห็นว่ามันเป็นตัว
จ้ะ บอโตไผเขาก็สิสร้างเป็นโตเป็นโตขึ้น
แยกเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัว อ๋อ
ขึ้นตาสร้างเขา
บางตัวจะร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ่
แม
เป็นตัวเป็นตัวไปนะทุกคนครับนี่ วิธีการของเกษตรกร พื้นบ้าน
อันนี้หมูสามสายนี่มันสายเลี่ยงเลยสายขุนเลยนี่
มันสายพันธุ์ยังเขารู้ป่ะนี่
สามสายเขาสามสาย
สามสายคือไก่สามสายพันธุ์นั่นบ่
จ้า
อ๋อ เป็นรุ่นที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้
แม่นี่ล่ะรุ่นเลี้ยงขุนรุ่นนี่ล่ะ
รุ่นนี้แต่แม่เป็นรุ่นสองสายพันธุ์อยู่
เขาก็สิเอาไปผ่าขึ้น มันเป็นบริษัท อันหมูอินเตอร์เนาะ
อ๋อ
นี้อยู่อันขายอยู่บอระบือของเขามันมีแต่ไทยฟู้ด
อ๋อส่งขายตามไทยฟู้ด
แม่จ้ะ
บริษัทเขาอยู่แถวบริเบอร์นี่บ่
อันที่ที่เขาเปิดช็อปขายไหม
อ๋อ
แต่แต่ว่าเขาก็ร่วมมือกันกับไทยฟู้ดล่ะ
อ๋อ
คันอันใดบ่พอเขาก็แบบเอาน้ำกันที่สี่นะ
นี่ครับฟาร์มหมู
เจาะเลือดก่อนก่อน
คูกุ๊ก
เจาะเลือดก่อนก่อนสิไป เขามาเอา
ตรวจ
ตรวจเลือด
เชื้อโรคตรวจทุกอย่าง
ตรวจทุกอย่าง
เคลื่อนย้ายห้อง
มีใบส่ง ไหลผ่านเรียบร้อยหมูไม่ติดเชื้อติดอะไรตรวจเลือดเรียบร้อยถูกหลักอนามัยทุกอย่างนี่ครับทุกคนครับ
แม่นจ้ะ หมูปลอดโรค
ฟาร์มคูกุ๊กพิกัดก็ บ้านหัวช้างตำบลบ้านกู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนี่ครับพี่น้องครับนี่ แบบบ้านๆสบายๆ ประมาณนี้ดูแลง่ายๆถ้าหลายก็นี่เขาจะดูแลก็จะหนักขึ้นแน่นอน
อืม อันแต่อันนี้เสียวแยกไปขึ้นอยู่มันอ้างกัน
อืม ในเวลากินอาหารหรือกินตลอดกินทั้งมื้อ
กินตลอด
เวลานอนล่ะ
นี่เดี๋ยวกินอิ่มก็สินอน
อ๋อให้อาหารเช้าแลงกินแล้วก็พักผ่อนนอน กินเสร็จก็ไปกินน้ำ กินน้ำแล้วก็มาอาบน้ำตรงนี้ครับเนี่ยเปิดน้ำไว้ตลอด ระบบเขาใส่นี่ไฟฟ้าหรือโซลาร์เซลล์นี่ที่เด็ดมา
โซลาร์เซลล์
ระบบโซลาร์เซลล์
ไฟไฟฟ้าไฟฟ้าอันนี้อยู่แต่ว่าน้ำใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อระบบน้ำคือดึงโซลาร์เซลล์ขึ้นมานี่ครับ นี่ดูบรรยากาศ ไม่มีกลิ่นครับ กับธรรมชาติ โอ้นี่ครับมาเยือนฟาร์มหมูครับนี่
ยกปลาขึ้นหัวเต็มลงอ่ะ
โอ้ปลายังเนี่ย
อันนี้เนี่ย
ปลานิลในบ่อก็มีปลาเนี่ยทวนครับนี่นี่บรรยากาศโดยรวมครับเดี๋ยวเดินไปดูอีก เจ้าหนึ่งครับอีกฟาร์มหนึ่งเหมือนกัน เจ้าของเขาไม่น่าอยู่น่าจะเดินไปถ่ายได้
ฟาร์มหมูแม่ ฟาร์มหมูแม่อนง
ฟาร์มหมูแม่อนงพิกัดเดียวกันครับทุกคนครับนี่ อยู่ธรรมชาตินี่ ต้นคอยบรรยากาศ โอโซนสบายนี่ต้นยังต้นบกตัวเนี่ย
ต้นบกใช่
ต้นกระบอกใหญ่นี่ นี่ อีกฟาร์มหนึ่งครับทุกคนครับ ฟาร์มหมูแม่อนง
เลี้ยงเขา
เมียผู้ช่วยระบบเดียวกัน
จ้า
บริษัทเดียวกัน
แม่นกุกนี่ล่ะพาเราเห็น
อ๋อ ต้นว่า ยังอ่ะ
แบบทอง
แบกท้องจังไหนน้อนี่ต้นหว่าใหญ่หว่าน้อยนี่ฟาร์มหนึ่งครับทุกคนครับ คือกันเลยใส่กำลังอุ้ยใหญ่กว่าอยู่นี่ใหญ่ขึ้นแล้วตัวนี้ใกล้จับแล้วมั้งนี่
แม่นอันนี้ก็ ใกล้แล้ว
โอ้
กินอาหารเบอร์สี่แล้วนี่
มันที่อ๋ออาหารนี่ตามอายุตามตามตาม
แม่นจ้ะตามอายุแม่นที่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ตามอายุ อ๋ออย่าพบกันอย่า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 บ่ต้องโชว์บ่ต้องโชว์
อันนี้เรากำลังขึ้นเบอร์สี่นี่
นี่เอาตัวนั้นมันก็สีแดงมือเขาคนนี้ชมพู
ดูล็อก
คนละสายพันธุ์บ่ บูร็อก ออกจะแดงแดง
แม่
นอนเสียน้ำสบาย
คนละแม่มั้งอันนั้นดูล็อก
เนาะ อันนั้นก็ใส่เดียวกันบ่นี่แยกคอกซื้อ
อันนั้นนี่สิขายรุ่นนี้อยู่
อ๋อ อันนี้แม่พันธุ์ด้วยกันแม่ม นี่ก็ใหญ่กันตัวนี้ นี่แม่พันธุ์นี่ก็แม่พันธุ์ นี่
อันนี้กินเบอร์สาม
คอกหนึ่ง อันนี้ยังเบอร์สามมันก็ตัวพอๆกันนะ แต่ตัวใหญ่กินอาหารเบอร์สามตัวนู้นกินอาหารเบอร์สี่แล้ว
กำลังเริ่มเบอร์สี่น่ะ
โอ้ปะนี่จักเดือนนี่จับได้เหรอตัวนี้
นี่ใกล้แล้วเดือนหน้าเราก็ได้จับแล้ว
เร็วกว่าอยู่นะ ตอนนี้อยู่ประมาณจักโลได้นี่
สิอยู่ว่าหกสิบเออหกสิบเจ็ดสิบแม่จ้ะ
เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ นี่ถึงร้อยกว่าโลก็จับได้ทุกคนครับนี่ ผลหมูชมพู คือกันครับอาหารกินหมูกับ พอให้รับรู้ครับบ่มีกินเหม็นกินหยัง ข้างนอกก็จะเป็น ต้นไม้ตรงหน้าสวนครับ สวนที่ฟาร์มออกมาอยู่ตรงหน้าครับบ่รบกวนชาวบ้านชุมชนแม่บักฮวงคนเต็มต้นอยู่ นี่ครับอยู่สวนหางทุ่งนา สบาย นี่ฟาร์มหมู ติดเบอร์ใส่หูเรียบร้อย เออมาเยี่ยมเยือน ฟาร์มหมูแม่อนง ได้ นี่ครับเบิ้งครับกำลังอาบน้ำทำความสะอาด
เอออาบน้ำ
ถ้าคอกหมูสะอาดมันก็จะไม่มีกลิ่นมีขี้ หมูมันก็เป็นจังซั่น
มันใหญ่มาไหม
เขาเจาะตัวแม่พันธุ์
ที่มดแดงกัดตัวนี้เป็นตุ่มนี่
อ๋อ อ๋อ
ตัวมันอยู่เนี่ยแบบนี้
ปุ๊บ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 
มาอยู่โลกภายนอกไป
แม่พันธุ์เขา
อ๋อตอนเมื่อก่อนเขาอยู่แต่ในฟาร์มเขา
แม่พันธุ์เขาสลักไว้เด้นั่นลูก
แมน มูไปกิน
นี่ครับทุกคนครับ ระบบน้ำที่เขาล้างหมูล้างอย่างทุกอย่างขี้หมูก็จะไหลมาตรงนี้ครับนี่เป็นท่อไหลลงมาตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้นี่เห็นบ่หญ้าเขียวผักบุ้งสวยงามปลูกกล้วยปลูกหญ้านี่ครับนี่ แต่ก็บ่มีกลิ่นเหม็นครับกินแบบธรรมดาเลยครับนี่ นี่ ไหลลงไปในสวนในหน้าต่อไปเป็นปุ๋ย แบบธรรมชาติทุกคนครับนี่ ถึงว่ากล้วยมีต้นงาม หญ้าผักบุ้ง นี่ เศษที่เขาล้างขี้หมูล้างหยังออกมาตรงนี้ คือระบบจัดการก็ถือว่าโอเคครับทุกคนครับผุ่นกล้วยเครือบอกใหญ่ๆได้ผุ่นไหม หักแท้ นี่มันสลับล้างตรงนี้ ล้างทำความสะอาด ฟาร์มหมูต้องสะอาดถึงจะผ่าน ระบบบริษัทเขาได้นี่โอ้ลมเย็นสบาย